อ่ะโอเคครับทุกท่านครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาอยู่กับช่องผู้พันก๊อบ Official v สอง นะครับวันนี้มาอยู่ที่เกม Jurassic Kingdom นะครับหรือว่าอาณาจักรจูราสสิกนั่นเองนะครับไปดูในกลุ่ม Lucky Time ครับเพราะว่าแจ้งเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวขอเลื่อนไว้ตรงกลางเลยกันนะครับนี่เฮียมีแจ้งมานะครับเป็นเกมเกมหนึ่งที่แจ้งในรอบเที่ยงตอนนี้แล้วก็มีของค่ายอื่นด้วยนะครับเป็นค่ายอันนี้ Pragmatic นะครับแล้วก็เป็นค่ายของ Joker นะครับก็เกมเยอะแยะมากมายเพื่อนๆครับก็ ก่อนที่จะไปรับชมเพื่อนๆครับอย่าลืมฝากกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอ้ยโดเสียงดัง <laughs> อ่ะมาครับทุนห้าร้อยนะครับอย่าไปคิดอะไรมากเพื่อนๆครับซื้อ free spin แม่งเลย วัดใจวัดดวง วัดทุกอย่างอ่าโอเคมา แปดหมุนนะครับเกมนี้ดีหน่อยนะครับมันมี spin เพิ่มเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ spin มันจะเพิ่มมานะครับ หลุนในมันเข้าหนักโอ้ เก้าสิบบาท ดีใจเหมือนได้เก้าพัน นี่แน่โอเคมาดีมาก คำนวณดีอยู่ แปดหมุนนะครับ เมื่อกี้ได้ฟรีไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สวยโอ้โหมี spin เพิ่มอีก เออเอาเดเอาเดเอาเด อีกเจ็ดหมุนนะครับ สวยครับ ได้สปินฟรีมา โอ้ยังครบแปดอยู่เลยนะ <laughs> เล่นไปเล่นมา เล่นไปเล่นมาเอามีสปินเพิ่มมาอีกหนึ่งครับเอ้ยอีกสองครับ ทุนห้าร้อยนี่ แต่โอ้โหเชี่ยมึงจะให้แต่หมุนอย่างเดียวเลยวะ สนใจให้เป็นคำนวณหน่อยไหม <laughs> สวยครับได้ลูกเคมา อืม โอ้โหดูดีได้อีกครับหมุนฟรีอีกแล้ว ยังแปดหมุนเท่าเดิมอยู่เลยนะครับ จัดมาแจมแจม จัดมาแบบดูดุ ขอแบบโอ้โห เตกโบบะเตกโบบะขอแบบเตกโบบะ ปั๊บเข้าไป โอ้ยสวยงาม สวยงามที่อะไรได้อยู่แค่สองร้อยหกสิบ โอ้โหนี่ดูเด็ หมุนฟรีเยอะมาก เดี๋ยวมันต้องมีช็อตแตกหนักแน่เลย เพราะตอนนี้มันคูณสิบสี่ไปแล้วครับโอ้โห มึงจะบวกอะไรนักกันนักกันหนานี่คำนวณทีเดียวก็ได้นะ เอาแบบแตกรูหน่อยเพื่อน แตกแบบจำๆโอ้โหจุกรูได้แต่ลูกเค อุ้ยตัวเขียวสวยมากเลยนะหัวเขียว สวยครับมาดีมาดี มาดีดอกนี้เท่าไหร่เพื่อนหนึ่งร้อย มาแตกวาย แตกวายได้สิบได้เจครับ มาได้เคมาอีกสองร้อยห้าสิบสองบาทครับ โอ้โห เป็นไง หกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทครับ เอาต่อเอาต่อเหลือกี่หมุนวะ อ่าเหลืออีกสามหมุนครับ วับหายวับไปแล้วหนึ่ง วับมาได้ลูกคิวครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 โอ้โห อือหือ ยี่สิบหมุนทุกคนครับได้มาพันเดียว โอ้โหสาซื้อฟรีสปินตั้งสามร้อยกว่าบาท พอไหม ไม่พอครับ อันนี้ก็เกินงบครับ มา อีกทีหนึ่ง กดหยุดไปเลย scatter หลายๆตัวโอ้โหได้หกตัว <laughs> เนี่ยรอบหมุนมันเยอะขนาดนี้นะเชื่อผมไหม ไอตัวเนี้ยจะมาน้อยละรอบนี้มันจะไม่ได้ยี่สิบเหมือนรอบที่แล้วละ ให้ดูไว้กัน ฟับมาก่อนครับคำนวณแรกมา เดือดเดือดอือ สวยครับมาเปลี่ยนเป็นไวดอกนี้ได้อะไรต่อไหมได้เคไป คิว เจ มาช่องแรก พี่เตะให้มันสะใจสะใจหน่อยดิ เออ เออได้อยู่ครับ อืมมาเก้าสิบบาท โอ้โหเต็มแผงครับสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทดอกนี้ ลูกเจมาอีกสี่อืมเฮ้ยน้อยนิดสี่บาท มาครับซื้อฟิลิปปินส์กันรัวๆเลยสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทครับ มาคอยาวคอยาว สวยครับ โอ้โหไม่ขาดทุนแล้ว อีกห้าหมุนนี้ เดี๋ยวหน่อยดิ เอาหน่อยดิ จะได้ไม่ต้องลากยาวนะครับ อ่ะ อ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย ซื้อตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ มาหน่อย เอาดิ อย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อ หมุนสุดท้ายครับ วับเข้าไปเต็มแผง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้ ได้สปินเพิ่มอีกหนึ่งครับ เรียบร้อย เรียบร้อย บอกแล้วว่าไม่ต้องยาวนะครับ อือหือ จะให้สปินเพิ่มมาทำไมวะ โอ้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทครับทุกคนครับ โอ้ สุดเลย สุดเลยแบบนี้ ขอสักทีได้ไหม โอ้ ไม่พอว่ะ เบ็ดสามสิบ เบ็ดสามสิบ อืม มันจะแตกไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเสี่ยงกันไปไหม มาเบ็ดร้อยเลยดีกว่า มา ปานแบบนี้ดีกว่า อายาเชียร์นิดเดียว โอ้โห <laughs> เออ อ่ะ ขอคงไว้ที่ เอาเฮียครับ กดเกิน โอ้โห อีกนิดเดียว อือหือ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ พอดีกว่านะครับ ทุนห้าร้อยเราได้มาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ ก็ อย่าคิดว่ามันจ่ายแล้วมันจะจ่ายตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราก็ต้อง เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ รู้จักหยุด รู้จักได้ รู้จักพอเพื่อนๆครับ อ่ะ ก็ใครชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืม ฝากกดติดตาม กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอนะ ก็กดให้กับช่องผู้พันก๊อบ Official v สอง ด้วยเพื่อนๆครับ ก็สำหรับวันนี้จบแล้วกิจกรรมรอบนี้พอแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ